มารับมารอรับเสด็จ
ที่มารอรับเสด็จ
แต่ทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงพิมพ์ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำงานโรงพิมพ์
ที่ขุมากเลยนะครับ
อารมณ์เหมือนกันอารมณ์ดี
ที่ทำงานเป็นพริตตี้กี่ปีแล้วครับ
แซวแซวแซว
ดีใจ มารอตั้งแต่เช้า
มากเลย
แล้ว
ว่าองค์เก่งเลย
แล้ว มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
มารอรับเลยค่ะ มารอรับเลยค่ะ
พอเต้นในผับนี่ผู้ชายตึมเลยนะ ไม่รู้สาวจากใครมาอาผู้ชายก็มองไม่เห็นเลย
ขอให้ตรงมักกะเสม
หน้าตาก็ก็ก็ค่อนข้างจะดีชอบ แล้วแล้วทำงาน ทำธุรกิจอะไร
ไม่ครับทำบริษัท
บริษัทอะไรครับ
บริษัทขายของอะไรเงี้ย ขายกระเป๋า
คุณย่ามาจากไหน
ย่าเป็นพยาบาล
แต่ตอนนี้ไม่เป็น เป็นที่โรงพยาบาลอะไร
เอามาพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพยาบาลแต่ว่าเกษียณแล้วสี่ปี วันนี้มารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่แปด
เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วคน
เป็น ปศุสัตว์อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ รอรับท่านเลยเนี่ยโอ้โหดีใจ
นี่คนพิษณุโลก
มึงก็สามารถเทสเฟซบุ๊กลง TikTok ได้นะ
ค่ะ
ขอถ่ายได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
ชอบใจจังเลยติดติดมากเลยโอ้โหค่ะ
เดี๋ยวสามารถกดไลค์กดแชร์มาได้นะ
อ่าส่งมาเจริญค่ะ โอ้ยเนาะ